สวัสดีครับผมนูมานะรถบ้านสามแยกกระจับบ้านโป่งราชบุรีบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือ 2 สภาพดีครับวันนี้เรามีรถคันนี้มานำเสนอครับเราจะได้เป็นรถ MAZDA 3 ครับผมคันนี้ได้รถบ้านมือเดียวสวยเดิมนะครับได้รถปีใหม่ปี 2019 นะครับผมราคาตัวรถไม่แพง 300,000 กับอีก 70,000 บาทเท่านั้นถ้าซื้อเงินผ่อนคันนี้ผ่อนอยู่ 6,000 เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมพาดูตัวรถเลยครับ ไป สวยสวยเดิมๆตัวรถเป็นสีเทาดำนะครับมาจากโรงงานคือเป็นแบบนี้เลยได้ความเดิมนะครับคันนี้ มีไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมมีไฟ daylight นะครับ เลขทะเบียน8กย1555เลขตอง5เลยนะครับดูรอบๆกันเลย MAZDA 3 ได้ดิสเบรก4ล้อนะครับเป็นตัวแฮชแบ็กเป็นตัว5ประตูครับ มีท่อคู่ด้วยนะครับ MAZDA 3 จะได้ท่อคู่นะครับผมตัวเครื่องยนต์จะเขียนว่า Sky Active Technology นะครับ สวยเดิมกุญแจมีครบ2ชุดนะครับมาแบบนี้มาจากโรงงานอย่างนี้เลยนะครับ เวลาปลดล็อกล็อกปลดล็อกล็อกกดที่ปุ่มดำๆตรงนี้ได้นะครับผมกุญแจก็คือไว้ในกระเป๋าได้นะครับ ไม่ต้องควักออกมาไม่ต้องหากุญแจนะครับถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ เวลาสตาร์ทเหยียบเบรกครับผมเหยียบเบรกกดปุ่มตรงนี้ได้เลย เขาก็จะสตาร์ทมาแบบนี้เลยนะครับไฟขึ้นปกติแล้วก็จะดับไปทุกอย่างเลยนะครับ ไฟถุงลมดับปกตินะครับผมมีไฟคาด belt กับไฟปิดประตูไม่สนิทแค่นั้นนะครับผมทุกอย่างได้สวยๆเดิมๆนะครับนี่เลขไมล์นะครับใช้งานมา 137,601 กิโลเลขไมล์ 130,000 ในรถปี 2016 ถือว่าใช้งานมา ปกตินะครับไม่ได้เยอะนะครับ ตัวนี้มีแจ้งแรงด้วยนะครับผมแรงเนี่ยก็คือน้ำมันที่เหลืออยู่เนี่ยในถังเนี่ยวิ่งได้อีก114กิโลนะครับมีแจ้งอุณหภูมิภายนอก34องศานะครับผมขณะนี้ภายนอกเรา34องศานะครับรุ่นนี้จะได้ถุงลมคู่หน้าด้านคนขับครับผม ด้านคนนั่งนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับผมเปลี่ยนเพลงเพิ่มเปลี่ยนเพลงเพิ่มเสียงกด info ตรงนี้นะครับผม info ก็ไว้ดูโหมดตรงนี้นะครับผมมองเห็นปะ ตรงนี้เนาะ เนี่ยปรับโหมดตรงนี้ไว้ดู นะครับ เกียร์ออโต้จะเป็นเกียร์แบบก้านตรงแบบนี้นะครับผมมีโหมดสปอร์ตนะครับเห็นไหม โหมดสปอร์ตอยู่ตรงนี้มองเห็นปะดันขึ้นไปจะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับเราจะทำให้อัตราการเร่งเราดีขึ้นเหยียบติดเท้ามากขึ้นนะผมถ้าใช้เสร็จก็ดันลงมาแบบนี้นะครับ โอเคเลยตัวเบรกมือนะครับผมอยู่ตำแหน่งนี้มีช่องวางแก้ว2ช่องนะครับผมมีช่องใส่ของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเควิทยุใส่ด้านนี้เลยใส่ซีดีด้านนี้นะครับผม โอเคเลยสวยๆเดิมๆรถบ้านมือเดียวนะครับ ไฟติดปกตินะครับผมด้านหลังติดทุกอย่างติดทุกดวงปกติ ด้านหน้ากระจกโอเค ฝากระโปรงด้านหน้านะครับแบบนี้เลย เวลาเราเปิดนะครับผม อันนี้เป็น ฝาน้ำมันนะครับตัวนี้มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนรถแซงด้วยนะครับผมมี i-stop เปิดปิดได้อย่างนี้ครับผมมีตัว ช่วยควบคุมการทรงตัวกดยกเลิกกด off ตรงนี้ได้นะครับ โอเคเลย ภายในเป็นเบาะหนังสีดำตัวรถเป็นสีเทานะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมกระจกไฟฟ้า4บานครับบานคนขับปรับออโต้มีเซ็นทรัลล็อกมีตัวล็อกกระจกปรับกระจกหูช้างปรับพับได้นะครับ โอเคเลยนะครับผมได้รถปีใหม่ได้รถสภาพดีสวยเดิมเบาะหนังสีดำด้านหลังนะครับแบบนี้เลย ด้านหลังจะมีที่เท้าแขนให้ด้วยนะเห็นปะนี่ตรงนี้มีช่องวางแก้ว2ช่องนะครับสำหรับคนนั่งข้างหลังนะครับ โอเคมาดูด้านหลังครับฝาท้ายเปิดแตะแล้วเปิดได้เลยนะครับแบบนี้ ให้ดูความสวยนะครับผม ใส่ของได้เยอะอยู่นะครับผมเป็นทรง5ประตูนะครับ มีไฟนะครับผมเปิดปิดไฟตรงนี้ได้นะครับเวลากลางคืนนะครับ โอเค แม่แรงนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนมันมีเปล่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเปิดให้ แม่แรงมีมาให้นะครับผมเห็นป่ะโอเค แม่แรงมีมา ตะเข็บด้านหลังฝั่งซ้ายเห็นเม็ดอาร์คไหมครับเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับซีลเดิมๆเลยนะเห็นไหม ตัวชิ้นกระโปรงท้ายเนี่ยเห็นไหมครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะนะครับมีแต่คราบน้ำคราบขี้ฝุ่นแค่นั้นนะครับเห็นไหมมองเห็นปะ สวยเดิมเลยนะผมตะเข็บด้านหลังฝั่งขวานะครับมองเห็นไหม สวยเดิมทุกจุดนะครับ รับประกันตัวรถไม่เคยโดนชนนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับผมยางอะไหล่มีครบนะครับตัวลากจูงนะครับบล็อกล้อ มีมาให้นะครับครบเลย ซีลด้านใต้มองเห็นไหมครับผมซีลเป็นสีเนื้อเนี่ยนะเห็นปะ สองฝั่งเลยนะครับผมให้ดู มองเห็นไหมมองยากนิดนึงนะมองย้อนลงไปเดี๋ยวผมยกไปให้นะโทษทีเห็นไหมสวยเดิมนะครับผม สวยเดิมซีลเดิมนะครับ กาวเกลียวเดิมหมด รับประกันเลยว่าได้ รถไม่ชนไปใช้งานแน่นอนได้รถสภาพดีนะครับ รุ่นนี้ขับดีขับไปต่างจังหวัดขับออกต่างจังหวัดคือโอเคเลยนะ ฐานมันค่อนข้างกว้างนะครับผมฐานมันกว้างกว่า Mazda 2ถ้าเกิดเน้นขับทางไกลอ่ะแนะนำแบบนี้เลยขับออกต่างจังหวัดเนาะ มาดูเครื่องยนต์ครับผมเครื่อง 2,000 นะครับตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับผมฝาเครื่องก็จะเขียนว่า Skyactiv Technology นะครับ สวยๆแห้งๆเลยนะครับผมเจ้าของเดิมคือใช้มาแบบนี้เลยนะครับ เห็นปะ โอเค เบ้าโช้คนะครับผมเห็นป่ะ ฝากระโปรงด้านหน้าเห็นไหมหัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับผมด้านจับเบ้าจับด้านในนะครับ อันนี้น้ำยาที่เขาพ่นเคลือบมานะครับ สวยเดิมเลยนะครับผมฝากระโปรงก็จะมีโลโก้ Mazda นะครับเห็นไหม เห็นปะ สวยเดิมเดิมทุกจุดเลยนะ โอเคครับผม เครื่องดีเกียร์ดี พร้อมใช้งาน ก็สรุปกันนิดนึงครับผมสำหรับคันนี้เราจะได้เป็นรถ MAZDA 3 นะครับผม MAZDA 3 Skyactiv ได้รถปี 2019 รถบ้านมือเดียวสวยเดิมทุกจุดเลยนะผมรับประกันตัวรถไม่เคยโดนชนไม่เคยโดนชนไม่เคยโดนน้ำท่วมนะครับผมรับประกันเลขไมล์แท้ ตรวจเช็คเจอโดนชนผมซื้อคืนเต็มราคานะผมตรวจเช็ครถเจอน้ำท่วมผมซื้อคืนเต็มราคาตรวจเช็คเจอไมล์กอผมซื้อคืนเต็มราคานะผมที่แจ้งได้เพราะอะไรรู้ไหมครับพอรถบ้านมือเดียวเนี่ย เขาจะได้ความสดและได้ความจริงและได้ความเดิมนะครับเราคัดมาเองกับมือนะครับผม แล้วก็ราคาไม่แพงนะผมคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 300,000 กับอีก 70,000 บาทนะครับผมซื้อเงินสดจ่ายยอดนี้ 370,000 บาทถ้าซื้อเงินผ่อนนะครับคันนี้เรามีบริการเซ็นสัญญาได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับเรามีบริการส่งรถฟรีได้ทั่วประเทศไทยครับผมอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อกับเราได้นะครับผมใช้เงินออกรถ 1,000 บาท ถ้าซื้อเงินผ่อนนะผมใช้เงินออกรถ 1,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 เท่านั้นนะครับราคาไม่แพงได้รถบ้านสภาพดีรถบ้านมือเดียวรถปีใหม่นะครับโดยรวมถือว่าได้รถที่ดีของเราอีกคันหนึ่งครับผม